สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม มื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งข้าวนะครับ กข61ครับพี่น้อง อายุประมาณ 65 มื้อนะครับผม ก่อนจะมาถึงมื้อนี้นะครับ ผ่านหนาวมา หนาวแฮงครับพี่น้องปีนี้ ก็จะผ่านมาได้ล้มลุกคลุกคลานด้วยกันครับ ข้าวแปลงนี่ ก็จะเว้าถึงตัวซ่อยนะครับผม ในหน้าหนาวนะครับ เราอาจจะมีพวกซิงค์นะครับ หรือว่าสังกะสีนั่นเองนะครับผม เป็นธาตุอาหารนะครับผม เป็นธาตุอาหาร ตัวนี้จะใส่ปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพอากาศนะครับผม ให้มันอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ให้มันสามารถกินปุ๋ยเจริญเติบโตได้เป็นปกตินะครับผม ก็ซ่อยได้ ผมก็ว่าซ่อยได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ฉีดไปสี่รอบ ฉีดไปสี่รอบนะครับ ฮ้อนสิฮ้อนสิหนาวนะครับ ก็ต้องฉีดนะครับพี่น้อง อากาศฮ้อนนะครับนี่ก็ซ่อยได้ครับผม ฉีดให้มันได้อยู่ในสภาวะปกตินะครับ ตัวนี้เป็น กข61นะครับ แปลงผมเอง ฝั่งนี้เป็น กข49นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ 49นี่สิหว่านก่อนผมอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ของเพิ่นนะครับ 49ของเพิ่น กะสิได้เกี่ยวประมาณไล่ๆกันครับ บ่ หรืออาจสิพร้อมกันครับ เพราะว่าเขากำลังเริ่มจะกลมแล้วนะครับ ตอนนี้ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิเห็นฮวงนะครับ ฝากไว้ครับพี่น้อง ตัวแรกนะครับที่เราต้องใส่ เดี๋ยวผมมาบอกเรื่อยๆนะครับ เรื่องปุ๋ยฮอร์โมน ตัวยาฆ่าแมงนะครับ เชื้อรา ตัวใดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับ ตัวแรกเป็นตัว เดี๋ยวผมบอกตัวนี้ไปก็คือเป็นตัวหลักเลยนะครับ สังกะสี ก็คือขาดบ่ได้นะครับ สังกะสีขาดบ่ได้ <laughs> ต้องใส่ตลอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตัวยานะครับผม เดี๋ยวไปติดตามเขานำนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วว่ามันงามนะครับ เห็นแล้วว่ามันงาม มันก็น่าสิได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอเบิ่งฮวงเบิ่งเม็ดอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสิดำสิด่างบ่ ถ้าดำถ้าด่างมาก็เม็ดมีปัญหาก็ผลผลิตก็สิต่ำลงนะครับผม ถ้ามันออกมาสดใสแบบนี้นี่ ถ้าออกมาสดใสจั่งซี้นี่โอเคนะครับ นี่คือข้าวกอเก่านะครับ มันอยู่ข้างคูที่เขาไถบ่เบิดนะครับ มันเป็นตอฟางแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ เห็นดอกหญ้าแล้วครับ ก็ผมว่าเห็นดอกหญ้าแล้วก็น่าจะอีกบ่โดนนะครับ เขาก็สิออกคือกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวยานะครับ สวัสดีครับ